บทที่สี่ แม่สอนผมสู้วัวกระทิง รถแล่นไปตามถนนอันมืดมิด ลมพัดประทะรถคาเมโร่ สายฝนซัดสาดใส่กระจกหน้ารถ ผมไม่รู้จริงๆว่าแม่มองเห็นทางได้อย่างไร แต่แม่ก็ยังคงเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีแสงจากฟ้าแลบ ผมจะหันไปมองโกลเวอร์ที่นั่งอยู่ข้างผมตรงเบาะหลัง และนึกสงสัยว่าผมสติแตกไปแล้วใช่ไหม หรือไม่อย่างนั้นโกลเวอร์ก็คงสวมกางเกงที่เป็นขนสัตว์อยู่ แต่มันไม่ใช่ มันมีกลิ่นที่ผมจำได้จากตอนไปทัศนศึกษาสวนสัตว์เมื่อสมัยอนุบาล กลิ่นไขมันสัตว์เหมือนอย่างที่ติดอยู่บนผ้าขนสัตว์ เป็นกลิ่นของสัตว์ตัวเปียกในโรงนา ผมพูดได้แค่ว่า ถ้าอย่างนั้นนายกับแม่ก็รู้จักกันมาก่อนเหรอ โกลเวอร์ชำเลืองตามองกระจกมองหลัง ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครตามพวกเรามาก็ตาม ไม่เชิงหรอก เขาบอก ฉันหมายความว่าเราไม่เคยเจอกันต่อหน้า แต่เธอรู้ว่าฉันกำลังเฝ้าดูนายอยู่ เฝ้าดูฉันเหรอ คอยคุ้มครองนายไงล่ะ คอยระวังภัยให้นาย แต่เรื่องที่เราเป็นเพื่อนกัน นั่นไม่ใช่การเสแสร้งนะ เขารีบพูดเสริมทันที ฉันเป็นเพื่อนของนายจริงๆ อืม แล้วจริงๆนายเป็นตัวอะไรกันแน่ ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก ไม่สำคัญหรอ ตั้งแต่ช่วงเอวลงไป เพื่อนสนิทของฉันเป็นลานะ โกลเวอร์ส่งเสียงแหลมในลำคอ แบะ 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 ผมเคยได้ยินเขาทำเสียงแบบนี้มาก่อน ผมนึกว่ามันเป็นเสียงหัวเราะเวลาเขาประหม่าเสียอีก แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันเป็นเสียงร้องที่น่ารำคาญของสัตว์ แพะต่างหาก เขาร้องเสียงดัง อะไรนะ ฉันเป็นแพะตั้งแต่ส่วนล่างลงไปต่างหาก ไหนนายบอกว่ามันไม่สำคัญไงล่ะ แบะแบะแบะ มีแซเทอร์หลายตนนะที่จะใช้กีบเท้าเหยียบนายจมดินที่พูดจาดูหมิ่นกันแบบนี้ โว้ เดี๋ยวนะ นายหมายถึงซาเทอร์แบบที่อยู่ในเทพนิยายกรีกของคุณบรันเนอร์น่ะเหรอ เทพนิยายงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นหญิงชราสามคนที่เพิงขายผลไม้นั่นล่ะเพอร์ซี่ แล้วยังคุณนายดอดอีก พวกเขาเป็นแค่เทพนิยายหรือตำนานงั้นเหรอ แสดงว่านายยอมรับแล้วสินะว่าคุณนายดอดมีตัวตนจริง แน่นอน ถ้าอย่างนั้นทำไม ยิ่งนายรู้ความจริงน้อยเท่าไหร่ ปีศาจที่ตามล่านายก็ยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น โกลเวอร์พูดเหมือนนี่เป็นเรื่องธรรมดา เราเสกมนต์บังตาพวกมนุษย์ เพราะหวังให้นายเชื่อว่าเรื่องของคุณนายดอดกับพวกอมนุษย์อื่นๆเป็นแค่ภาพหลอน แต่มันไม่มีประโยชน์ นายเริ่มสัมผัสถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้แล้ว ตัวตนของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ นายหมายความว่ายังไงกัน มีเสียงร้องประหลาดๆของสัตว์ ดังก้องไล่หลังพวกเรา มันเข้ามาใกล้พวกเรามากขึ้นเรื่อยๆ และไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ตอนนี้มันกำลังตามหลังเรามาติดๆแล้ว เพอร์ซี่ แม่พูด มีเรื่องที่ต้องอธิบายมากมาย แต่เรามีเวลาน้อยเกินไป ตอนนี้เราต้องพาลูกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน ปลอดภัยจากอะไรครับ ใครกำลังตามล่าผมอยู่ โอ้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก โกลเวอร์พูด ท่าทางเขายังฉุนเรื่องที่เรียกเขาว่าลาอยู่ ก็แค่เจ้าแห่งความตายกับลูกน้องจอมกระหายเลือดไม่กี่ตนเท่านั้นเอง โกลเวอร์ ขอโทษครับคุณนายแจ็คสัน แต่คุณช่วยขับเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ผมพยายามตั้งสติทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ผมทำไม่ได้ ผมรู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ผมไม่ได้จินตนาการไปเอง เพราะผมไม่มีทางฝันเรื่องที่แปลกพิสดารขนาดนี้ได้แน่ แม่หักพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายอย่างแรง รถไถลไปบนถนนแคบสายหนึ่ง มันวิ่งผ่านโรงนามืดทึม ป่าไม้และป้าย เชิญหยิบสตรอเบอรี่ซึ่งติดอยู่บนรั้วสีขาว เรากำลังจะไปไหนกันครับ ผมถาม ค่ายฤดูร้อนที่แม่เล่าให้ฟังยังไงล่ะ น้ำเสียงของแม่ตึงเครียด แม่พยายามจะไม่ทำให้ผมกลัวเกินไป ที่ที่พ่อของลูกอยากให้ลูกไปอยู่ แต่มันเป็นที่ที่แม่ไม่อยากให้ผมไปนี่ ได้โปรดเถอะลูกรัก แม่วิงวอน นี่มันก็ลำบากมากพออยู่แล้ว ลูกต้องพยายามเข้าใจหน่อยนะว่าลูกกำลังอยู่ในอันตราย เพราะหญิงชราที่ตัดด้ายเหรอครับ นั่นไม่ใช่หญิงชรา โกลเวอร์บอก นั่นคือพี่น้องเฟทหรือพี่น้องแห่งโชคชะตา นายเข้าใจความหมายของมันไหม การที่พวกเขาปรากฏตัวต่อหน้านายน่ะ พวกเขาจะทำเช่นนั้นก็ต่อเมื่อนาย ต่อเมื่อมีใครกำลังจะตาย โว้ เมื่อกี้นายพูดว่านายนะ เปล่านะ ฉันพูดว่าใครต่างหาก นายพูดว่านายที่หมายถึงฉัน ฉันหมายความว่านายที่หมายถึงใครบางคน ไม่ใช่นายที่หมายถึงนาย เด็กๆ แม่พูด แม่หักพวงมาลัยไปทางขวาโดยแรง ผมเหลือบเห็นเงาร่างที่แม่พยายามขับรถหนี เงาร่างดำเลือนรางนั้นอยู่รั้งท้ายเราห่างออกไปในพายุฝน นั่นมันตัวอะไรกัน ผมถาม เราเกือบจะถึงแล้ว แม่พูดโดยไม่สนใจจะตอบ อีกไมล์เดียว ขอให้ทันเถอะ ขอให้ทัน ผมไม่รู้ว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่แบบไหน แต่ผมก็โน้มตัวไปข้างหน้า พร้อมกับลุ้นให้พวกเราไปถึงโดยเร็ว เบื้องนอกซึ่งมีพายุฝนและความมืดมิด คือชนบทอันรกร้างว่างเปล่า ตรงส่วนปลายของลองไอแลนด์ ผมนึกถึงคุณนายดอดและช่วงเวลาที่เธอแปลงร่างเป็นอสุรกายที่มีฟันแหลมคมกับปีกเรียบลื่น แขนขาของผมยังคงรู้สึกอ่อนเปลี้ยอยู่ แม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม เธอไม่ใช่มนุษย์ และเธอพยายามจะฆ่าผม จากนั้นผมก็นึกถึงคุณบรันนาและดาบที่เขาโยนให้ผม ก่อนที่จะทันถามโกลเวอร์ถึงเรื่องนั้น ขนคอของผมก็ตั้งชัน แสงสว่างจ้าจนแสบตาระเบิดขึ้น มีเสียงตู้มดังกึกก้องตามมา แล้วรถของเราก็ระเบิด ผมจำได้ว่ารู้สึกตัวเบาไร้น้ำหนัก ตามด้วยความรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ ถูกย่าง และเปียกปอนในเวลาเดียวกัน หน้าของผมแนบติดกับเบาะคนขับ ผมเงยหน้าขึ้นพร้อมกับร้อง โอ๊ย เพอร์ซี่ แม่ตะโกน ผมไม่เป็นไรครับ ผมสะบัดหน้าให้หายมึน ผมยังมีชีวิตอยู่ รถไม่ได้ระเบิด ตอนนี้มันไถลตกมาอยู่ในท้องร่อง ประตูรถฝั่งคนขับจมอยู่ในโคลนเลน เพดานรถทะลุเป็นรูโหว่เหมือนเปลือกไข่ และสายฝนก็สาดเข้ามาในรถ ฟ้าผ่านั่นเอง นี่เป็นคำอธิบายเพียงอย่างเดียวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราถูกฟ้าผ่าจนรถกระเด็นตกถนน ที่อยู่ข้างๆผมคือร่างซึ่งนอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว โกรเวอร์ เขานอนหมดสภาพ มุมปากมีเลือดไหลออกมา ผมเขย่าสะโพกที่มีขนยาวของเขา ไม่นะ ถึงนายจะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ในโรงนา แต่นายก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และฉันก็ไม่อยากให้นายตาย แต่แล้วเขาก็ร้องโอดครวญว่า หิว ผมถึงได้รู้ว่ายังมีความหวังอยู่ เพอร์ซี่ แม่เรียก พวกเราต้อง น้ำเสียงของแม่สั่นเครือ ผมมองไปข้างหลังผ่านกระจกที่เปื้อนโคลนเลน ในจังหวะที่ฟ้าแลบ ผมเห็นเงาร่างนั้นกำลังเดินช้าๆตรงมาหาเรา ภาพที่เห็นทำให้ผมขนลุกเกรียว มันเป็นเงาร่างของชายร่างใหญ่ราวกับนักฟุตบอล เหมือนมีผ้าห่มคลุมศีรษะของเขาอยู่ ร่างครึ่งบนของเขากำยำและขนดก มือซึ่งยกเหนือขึ้นทำให้ดูเหมือนว่าชายผู้นี้มีเขา ผมกลืนน้ำลายอย่างยากเย็น เขาเป็นใครกัน เพอร์ซี่ แม่เรียกผมด้วยน้ำเสียงจริงจัง รีบลงจากรถ แม่กระแทกประตูฝั่งคนขับ แต่มันติดแน่นอยู่ในโคลนเลน ผมกระแทกประตูหลังบ้าง มันก็ติดเช่นกัน ผมเงยหน้ามองรูบนเพดานรถอย่างไร้ความหวัง เราอาจปีนออกไปตรงรูนี้ได้ เสียแต่รอบรูโหว่ยังมีประกายไฟส่งเสียงดังซี่ และมีควันลอยออกมา ปีนออกไปทางฝั่งเบาะนั่งคนขับ แม่บอกผม เพอร์ซี่ ลูกต้องวิ่งนะ เห็นต้นไม้ใหญ่นั่นไหม อะไรนะครับ จังหวะที่ฟ้าแลบอีกครั้ง ผมมองผ่านรูบนหลังคารถไปเห็นต้นไม้ที่แม่พูดถึง มันเป็นต้นสนขนาดประมาณต้นคริสต์มาสในทำเนียบขาว มันอยู่ตรงเนินเขาลูกที่อยู่ใกล้ที่สุด นั่นเป็นเส้นแบ่งเขต แม่บอก วิ่งขึ้นเนินไปแล้วลูกจะเห็นบ้านหลังใหญ่อยู่ในหุบเขา วิ่งไปซะแล้วอย่าหันกลับมา ตะโกนขอความช่วยเหลือ ลูกวิ่งไปอย่าหยุดจนกว่าจะถึงประตูเลยนะ แม่ต้องมาด้วยกันสิครับ ใบหน้าของแม่ขาวซีด ดวงตาเศร้าสร้อยเหมือนตอนที่มองดูทะเล ไม่นะ ผมร้อง แม่ต้องมากับผมด้วย ช่วยกันแบกโกรเวอร์ด้วยกัน หิว โกรเวอร์ส่งเสียงร้อง คราวนี้ดังกว่าเดิม ชายที่คลุมผ้าห่มยังคงเดินตรงมาที่เรา พร้อมกับคำรามและทำเสียงฮึดฮัดในจมูกไปด้วย เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้กว่าเดิม ผมถึงมองเห็นว่าเขาไม่ได้ห่มผ้าอยู่ เพราะมือของเขา มือที่ใหญ่กำยำนั้นกำลังแกว่งอยู่ข้างลำตัว โดยไม่ได้จับชายผ้าห่ม ซึ่งก็หมายความว่าเงาบนศีรษะของเขาที่ดูเหมือนใหญ่เกินกว่าจะเป็นศีรษะนั้น เป็นศีรษะจริงๆ ส่วนปลายแหลมที่ดูเหมือนเขาก็ มันไม่ได้ตามล่าแม่กับโกลเวอร์ แม่บอกผม มันตามล่าลูก อีกอย่างแม่ข้ามเขตพื้นที่นั้นเข้าไปไม่ได้ แต่